สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแผ่น VCD ภาพยนตร์เรื่องหนุมานคลุกฝุ่น สติกเกอร์ก็จะเป็นเมโทรโปรดิสของแท้ โลโก้พระนครฟิล์ม VCD ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับการสปอนเซอร์โดย True Music โลโก้ VCD ราคาปก 199 บาท สันปกก็คือหนุมานคลุกฝุ่น จะมีเรื่องย่อนะครับ โลโก้ VCD MPEG 1 PowerColor ประเภทแอคชั่น ระบบเสียงพากย์ไทย ประเภทสินค้าวิดีโอซีดีภาพยนตร์ Running Time 95 มิล คุณสมบัติอัดในการเล่นแผ่น วิธีใช้เพื่อชม จำนวน 2 แผ่น วันที่ผลิตกันยายน 2551 จริงๆ ว่าจะเป็นตุลาคม หรือน่าจะเป็นเดือนตุลาคม 2551 เมื่อช่วง 13 ปีที่แล้ว ออกหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เล่มที่ 33 วันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ ก่อนวันปิยมหาราชและวันออกพรรษา ใบอนุญาตก็คือหนุมานคลุกฝุ่น บริษัทเมโทรโปรดิสจำกัด VCD กท 02922/51 ผู้รับรองสำเนาอนุญาตกรุงเทพบึงนับเงิน เรามาดูแผ่นกัน แผ่นเหมือนกับ ไม่เหมือนกับ DVD นะครับ มีดิสก์หนึ่ง โลโก้พระนครฟิล์มเมโทรโปรดิส สนับสนุนโดย True Music และโลโก้ VCD ซึ่งดูแผ่นก็คือ รอยนิดนึง ดูได้อย่างแน่นอน 90% แผ่น 2 ดูแผ่นก็ยังมีรอยอยู่นะครับ ดูได้อย่างแน่นอน 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ